เคยรู้สึกแปลกๆไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเราหาเงินมาได้ตั้งเยอะ แต่ลึกๆแล้วมันก็ยังรู้สึกไม่มั่นคงอยู่ดี วันนี้เราจะมาแกะรอยบทเรียนสำคัญสำคัญจากหนังสือพิชิตเงินล้านกันครับ เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมความรู้ทางการเงิน ถึงอาจจะมีค่ามากกว่าตัวเงินในบัญชีของเราด้วยซ้ำไป โอเคครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากการมองความจริงที่ว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเลย จากนั้นเราจะไปทำความรู้จักกับคอนเซปต์หลักที่เรียกว่า พอร์ตเพื่อชีวิต แล้วค่อยไปเจาะลึก 3 เสาหลักสำคัญ ที่จะช่วยให้เราจัดการหนี้ทำให้เงินงอกเงยขึ้นมา แล้วก็ปกป้องทุกอย่างที่เราสร้างมาครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าจะจี้ใจดำของพวกเราหลาย ๆ คนเลย ก็คือเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอนนี่แหละครับ ซึ่งมันทำให้การวางแผนการเงินในยุคนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำเลย ลองถามตัวเองดูเล่น ๆ นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เลยนะ รายได้ทุกอย่างที่เราเคยมี มันหยุดชะงักไปหมดเลย จะเกิดอะไรขึ้น หนังสือเล่มนี้ใช้คำถามนี้แหละครับ เป็นจุดสตาร์ทที่ทรงพลังมาก ๆ เพื่อกระตุกให้เราเปลี่ยนโชคชะตาทางการเงิน จากการปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม มาเป็นการควบคุมทุกอย่างด้วยมือของเราเอง ถ้าเราย้อนกลับไปยุคคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ การฝากเงินในธนาคารเฉยๆ เนี่ย โห ดอกเบี้ย 9% 10% 15%นี่คือเรื่องปกติเลย แค่นอนอยู่บ้านเงินก็โตแซงเงินเฟ้อไปแบบสบายๆ แต่ตัดภาพมาที่ยุคเราสิครับ ดอกเบี้ยเหลือแค่ 1-2%นี่คือความจริงที่ชวนอึ้งเลยนะครับว่า กลยุทธ์ที่เคย work ที่สุดในอดีต ตอนนี้กลับกลายเป็นวิธีที่ทำให้เงินของเรามูลค่าลดลงทุกวัน การออมเงินอย่างเดียวเลยไม่พออีกต่อไปแล้วครับ แล้วเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ มันเหมือนเรากำลังเจอพายุหลายลูกซัดเข้ามาพร้อมๆกัน ทั้งเรื่องเงินเฟ้อที่แค่หายใจเฉยๆ ของก็แพงขึ้นแล้ว วิทยาการทางการแพทย์ก็ดีซะจนเราอายุยืนขึ้นไปอีก แปลว่าต้องใช้เงินนานขึ้น ไหนจะค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินที่มาทีนึงก็กระเป๋าฉีกได้เลย คือทั้งหมดเนี้ยมันตะโกนบอกเราดัง ๆ เลยว่า เฮ้ย แผนการเงินแบบเดิมๆอ่ะมันเอาไม่อยู่แล้วนะ พอเจอปัญหาถาโถมขนาดนี้ แล้วทางออกคืออะไรล่ะ หนังสือเล่มนี้เขาเสนอไอเดียหลัก แค่ไอเดียเดียวเลยนะครับ ที่จะมาเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องเงินไปตลอดกาลนั่นก็คือ แนวคิดที่เรียกว่าพอร์ตเพื่อชีวิตครับ นี่แหละครับ keyword สำคัญเลย คนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงพอร์ต จะนึกถึงแค่พอร์ตหุ้นใช่ไหมครับ แต่แนวคิดพอร์ตเพื่อชีวิตเนี่ยชวนให้เรามองภาพที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย คือให้มองทุกอย่างเป็นภาพรวม ทั้งรายรับ รายจ่ายหนี้สิน เงินออม การลงทุน มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นแค่นักลงทุน แต่เราเป็น CEO ของบริษัทที่ชื่อว่าชีวิตของเราเองเลยล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะเราดูเคสนี้ คนสองคนมีเงิน 5 ล้านบาทเท่ากันเป๊ะๆเลยนะ แต่ดูสิครับ คนหนึงเป็นเงินที่ได้จากกำไรลงทุน อีกคนหนึงเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิต วิธีจัดการเงินสองก้อนนี้เลยต่างกันคนละขั้วเลย เห็นไหมคะว่าเงินน่ะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขกลมๆ แต่มันมีที่มา มีเรื่องราวของมันอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรื่องราวนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะวางกลยุทธ์กับมันยังไง โอเค พอเราเห็นภาพใหญ่ของพอร์ตเพื่อชีวิตแล้ว ทีเนี้ยก็ถึงเวลาลงมือทำจริงกันแล้วล่ะครับ เราจะเริ่มจากเสาหลักต้นแรกเลย ที่จะช่วยสร้างรากฐานให้ชีวิตเราแข็งแกร่งสุดๆ นั่นก็คือการจัดการหนี้สินครับ ในหนังสือเขาให้ step ที่ทำตามได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เหมือนเป็นแผนรบเลย ขั้นแรกส่องกล้องสำรวจ คือ list หนี้ทั้งหมดออกมาให้หมด จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ ขั้นที่ 2 เติมเสบียง คือหาเงินก้อนพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสหรืองานเสริมมาโปะ และขั้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด เล็งเป้าใหญ่ โจมตีหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนเลย เพราะมันคือตัวร้ายที่คอยกัดกินเงินของเราอยู่เงียบๆครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูน่ากลัวนะครับ 18-20%ต่อปี นี่คือดอกเบี้ยบัตรเครดิตโดยเฉลี่ย มันโหดมากนะฮะ มันเหมือนเราพยายามตักน้ำใส่ถังที่มันมีรูรั่วเบ้อเร่ออยู่เลย การจ่ายแค่ขั้นต่ำเนี่ย มันก็เหมือนแค่เอาเทปมาแปะแปะไว้ชั่วคราว ทางเดียวที่จะชนะเกมนี้ได้ คือต้องอุดรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดนี้ให้สนิท และเร็วที่สุดครับ แล้วนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่แบบว้าวมากเลยนะคะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่แค่การลุกขึ้นมาทำเรื่องง่าย ๆ อย่างการรีไฟแนนซ์หนี้บ้านเนี่ย หนังสือบอกว่ามันสามารถประหยัดเงินไปได้เป็นล้านบาทเลยนะ ลองคิดดูสิครับว่าเงินล้านบาทที่ save มาได้เนี่ย มันเอาไปสร้างอะไรต่อได้อีกตั้งเยอะแยะ เอาละครับ หลังจากที่เราตั้งรับในเกมรับด้วยการเคลียร์หนี้สร้างฐานที่มั่นคงแล้ว ทีนี้ได้เวลาเปิดเกมรุกกันบ้างแล้วละครับ เราจะมาดูกันว่าจะทำให้เงินที่เรามีเนี่ยมันออกไปทำงาน ออกไปเติบโตเพื่อเราได้ยังไง จุดนี้เป็นจุดที่หลายคนพลาดกันเยอะมากเลยครับ คือมักจะเริ่มด้วยคำถามว่า ตอนนี้ลงทุนอะไรดี ซึ่งในหนังสือบอกว่าผิด เริ่มผิดที่ เราต้องเริ่มจากคำถามที่ว่า เป้าหมายของเราคืออะไร แล้วเรามีเวลาอีกนานแค่ไหนต่างหากล่ะครับ แผนลงทุนเพื่อเก็บเงินไปเที่ยวในอีก 2 ปี มันไม่มีทางจะเหมือนแผนเพื่อเกษียณในอีก 20 ปีข้างหน้าได้เลย กราฟแท่งนี้มันบอกความจริงข้อหนึ่งของการลงทุนที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยครับ มันคือกฎที่เรียกว่า ไม่มีของฟรีในโลก ถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น มันก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวเสมอ ไม่มีทางลัดครับ การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการลงทุนที่การันตีผลตอบแทนสูงๆ แต่ความเสี่ยงมหาศาล อ้าว แล้วถ้าเราไม่ใช่สายเทรดไม่ได้มีเวลามานั่งเฝ้าจอทั้งวันล่ะ จะทำยังไงดีคำตอบที่หนังสือแนะนำสำหรับคนส่วนใหญ่เลยก็คือ กองทุนรวมครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ มันเหมือนเราจ่ายเงินจ้างทีมเชฟมืออาชีพมาทำอาหารให้เราทานเลย เราไม่ต้องไปเลือกวัตถุดิบเอง ไม่ต้องปรุงเอง แต่ได้กินอาหารอร่อยๆที่มีคุณภาพ กองทุนรวมก็เหมือนกันครับ มีมืออาชีพคอยดูแลให้ กระจายความเสี่ยงให้เสร็จสรรพ โอเคครับ เราเล่นเกมรุกไปแล้ว แต่การรุกที่ดีต้องมาพร้อมกับการป้องกันที่ยอดเยี่ยมด้วย เรามาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ครับ นั่นคือการปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเหนื่อยสร้างมันขึ้นมาครับ เรื่องเงินสำรองฉุกเฉินนี่ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ หนังสือชี้ให้เห็นชัดเลยว่า มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า รายได้ของเรามันนิ่งแค่ไหน คนที่รายได้สม่ำเสมอเหมือนเงินเดือน ก็อาจจะมีกันชนไม่ต้องหนามาก แต่ถ้าเป็น free lance หรือเจ้าของธุรกิจที่รายได้ไม่แน่นอน กันชนก็ต้องหนาขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัวเลยครับ ทีนี้มาถึงเรื่องประกัน หลายคนอาจจะยังสับสนว่ามันคือการลงทุนหรือเปล่า หนังสือย้ำชัดเลยนะครับว่า ไม่ใช่ค่ะ ประกันไม่ใช่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่งครับ แต่มันคือตาข่ายนิรภัย ในวันที่ทุกอย่างราบรื่น เราอาจจะไม่เห็นค่าของมัน แต่ถ้าวันไหนเราเกิดสะดุดล้มขึ้นมาตาข่ายผืนนี้แหละครับ ที่จะรองรับเราไว้ ไม่ให้เราตกลงไปจนแผนการเงินพังพินาศ นอกจากการป้องกันความเสี่ยงแล้วนะคะ หนังสือยังให้มุมมองที่ลึกไปกว่านั้นอีก คือการใช้ประกันเป็นเครื่องมือในการวางแผนส่งต่อมรดก ซึ่งในบริบทของไทยเนี่ย มันเป็นวิธีที่ฉลาดมาก ในการส่งต่อความมั่งคั่งให้คนข้างหลังแบบประหยัดภาษี เรียกได้ว่าเป็นเทคนิคสำหรับนักวางแผนขั้นสูงเลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ มันก็วนกลับมาที่หัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย ซึ่งก็คือประโยคที่ว่าความรู้ด้านการจัดการเงินสำคัญกว่าเงิน เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีความรู้ในการบริหารจัดการมัน เงินนั้นก็อาจจะหายไปได้ในพริบตา แต่ถ้าเรามีความรู้ต่อให้เริ่มจากศูนย์ เราก็สามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ได้ และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้เวลาหาเงินกันเยอะมาก แล้วเราได้แบ่งเวลามาหาความรู้เพื่อจัดการเงินเหล่านั้น มากพอแล้วหรือยังครับ